สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ nadew Hobby นะฮะ ก็วันนี้ได้สั่งแผงอะมอร์ฟัสนะครับ มาทดลองดู ไม่รู้ว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับ แกะกล่องกันดูนะครับ ว่าการขนส่งเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยใช้มีดอันนี้นะครับ มีดอนาถาตัวนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย การแพ็คค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ โอ้มีน้ำหนักอยู่นะฮะ ตรงนี้เป็นแผงมือสองนะครับ ผมผมสั่งมาทดลองใช้ดู ทดลองประสิทธิภาพดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง มาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ โอ้แผงก็
ทำไมมันลายเงี้ย
ก็ ก็ลายๆอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เขาก็จะเขียนว่าแผงขนาด แปดสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็ โวลต์ลอยเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็โวลต์ใช้งานจริงอยู่ที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ แผงขนาด สอง แอมป์ แต่เนื่องจากมันเป็นแผงมือสองนะครับ ก็คงจะได้ไม่ถึงตามนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแผงที่สองกันนะครับ มันจะเน่าหรือเปล่า เหมือนแผงแรก แผงแรกนี่ลายมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราดูประสิทธิภาพกันมากกว่า หน้าตาอาจจะขี้ริ้วขี้เหร่แต่ว่าข้างใน
แต่มันก็อาจจะแย่เหมือนกับหน้าตา
ข้างในมันอาจจะ แย่เหมือนหน้าตาเหรอ
<laughs>
ในขนาดนั้นมั้งไม่คงไม่โชคร้ายขนาดนั้นมั้งดูแผงนี้กันบ้างนะครับ แผงนี้ใช้ได้อยู่นะครับ สวยงามอยู่ เราจะลองถอด วัดดู เรียบร้อย มาดูสภาพหลังล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ แผ่นแรกก็ยังลายเหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไร แผ่นที่สองยังพอโอเคอยู่นะครับ หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่อย่างนี้ มันอาจจะมีดีก็ได้นะครับ มาลองวัดไฟที่ออกกันนะครับ ตอนเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะฮะ ดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่ ห้าสิบโวลต์พอดิบพอดีเลยครับ โอ้โห อ่า นี่แผงแรกนะครับ เดี๋ยวลองแผงต่อไปดูนะ อ่า เดี๋ยวลองช็อตแอมป์ดูก่อน ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ หนึ่งจุดสี่ห้า แอมป์นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคเลยนะ มา เดี๋ยวเรามาลองวัด ไฟที่ออกจากไอตัวขี้เหร่ตัวนี้นะฮะ เป็นเท่าไหร่ โอ้โห ห้าสิบสองโวลต์เลยนะครับ แรงกว่าตัวนั้นอีกนะฮะ ไม่ มันไม่ขี้เหร่นะครับ อ่า เห็นไหม มันใช้ได้นะ เดี๋ยวลองดูช็อตแอมป์ดูนะครับ อ่า โอ้โห แผงนี้ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์เลยนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ ทั้งสองแผงเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สั่งมาไม่เสียเที่ยวนะครับ สำหรับแผงอะมอร์ฟัสมือสอง จะเอาไปใช้อะไร เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับผม ขอเปลี่ยน หัว เอ็ม ซี โฟร์ ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าสภาพการใช้งานมานานนะครับ ผ่านการใช้งานมานาน นี่ สั่งมา หลายๆอันเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนทุกอันเลย เพื่อให้มั่นใจว่ากระแสไฟสามารถที่จะเดินได้อย่าง ไม่มีสะดุดนะครับ เปลี่ยนหัว เอ็ม ซี โฟร์ ใหม่แล้วนะครับ ใหม่กิ๊บ ทุกคนครับ วันนี้ผมก็ได้เอาแผงโซลาร์เซลล์อะมอร์ฟัสนะครับ ขึ้นมาไว้บนหลังคาแล้วนะครับ แต่มันงอกขึ้นมานะครับ <laughs> ไม่ได้งอกอะไรนะครับ สั่งไปอีกหกแผงนะครับ รวมทั้งหมดเป็นแปดแผงเลยนะครับ วันนี้ก็จะเอามาทดลองให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แล้วก็ดูสภาพแสงวันนี้ครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ ไม่มีแดดเลย ก็ดีนะครับ จะได้รู้ว่าประสิทธิภาพของแผงอะมอร์ฟัส มือสองเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้ขี้เหร่นะครับ อ่านอกนั้นสภาพโอเคอยู่ สำหรับการต่อในเบื้องต้นนะครับ ผมก็จะต่อทั้งแปดแผงเนี่ยขนานกันทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขนาน Surge Protection นะครับ ขนาน Surge แล้วก็ตอกแท่งกราวลงดินไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ อาจจะมีฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า มันอาจจะเกิดทำให้ระบบ ของเราเนี่ยรวนได้นะครับ ไม่ก็เสียหายไปเลย โอเค เสร็จแล้วนะครับ จากการขนานสายทั้งแปดแผงนะครับ ก็จะ เข้าระบบไป จะต่อเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ มาลองดูแรงดันไฟก่อนนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดแปด โวลต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาเข้าแอมมิเตอร์นะครับ เพื่อวัดแรงดันและกระแสของแผงอะมอร์ฟัส และก็กระแสของโหลดที่เราจะต่อไปใช้งาน เสร็จแล้วก็จะเอามาเข้า terminal ตัวนี้นะครับ บวกลบนะครับ สำหรับวิธีการต่อใช้งานที่ง่ายๆนะครับ ง่ายที่สุดเลย ก็คือการต่อ ตรงเลยนะครับ นี่ ต่อตรงไปใช้กับหลอดไฟหรือโหลดต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าจะนำไปต่อกับหลอดไฟนะครับ หลอดไฟที่ใช้เนี่ยจะต้องรองรับแรงดันได้นะครับ ซึ่งหลอดไฟตัวนี้รองรับแรงดัน Input ที่กว้างนะครับ ตั้งแต่ สิบสอง ถึง แปดสิบห้า โวลต์เลยนะครับ เราสามารถใช้ต่อตรงจากแผงอะมอร์ฟัสได้เลย อ่า เดี๋ยวเราจะลอง on breaker ดูนะครับ ตอนนี้ แรงดันและกระแสยังไม่มีนะครับ พอผม on breaker ตัวนี้นะครับ น่าขึ้นมาแล้วนะครับ แรงดันนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ โวลต์นะครับ กระแสถูกดึงไปใช้งานที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อ่า สังเกตหลอดไฟก็จะติดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เป็นการต่อตรงจากแผงอะมอร์ฟัสนะครับ ก็ถ้าจะใช้หลายๆหลอดก็ต่อขนานเข้าไปเลยนะครับ วิธีการนี้ก็ประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ก็ใช้งานได้ในตอนกลางวัน โอเค นี่ก็เป็นวิธีการแรกนะครับ สำหรับวิธีการที่สองนะครับ ก็คือการนำไปใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ โดยที่เราจะยังไม่ นำไปต่อกับ คอนโทรลชาร์จเจอร์ โดยตรงนะครับ เนื่องจากว่าแรงดันที่จากแผงอะมอร์ฟัสมานะครับ ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ จะต้อง เอามาผ่าน ตัว บัคคอนเวอร์เตอร์ ตัวนี้นะครับ เพื่อช่วยในการลดแรงดันก่อนที่จะเข้า คอนโทรลชาร์จเจอร์ ของเรานะครับ เนื่องจากว่า คอนโทรลชาร์จเจอร์ ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัว standard ตัวนี้นะครับ หรือตัว mppt ตัวนี้นะครับ มันรับแรงดันไฟจากแผงได้สูงสุดที่ ห้าสิบ โวลต์นะครับ เนื่องจากว่า แผงอะมอร์ฟัสนะครับ แรงดันโวลต์ลอยเนี่ย ตอนที่วัดดูมันออกอยู่ที่ ห้าสิบ กว่าโวลต์ก็มีนะครับ ในช่วง ที่แดดจัดๆนะครับ เพราะฉะนั้นการนำมาต่อกับ คอนโทรลชาร์จเจอร์ โดยตรงเลย มันก็อาจจะได้นะครับ ในกรณีที่แสงแดดมันไม่เข้มมากเกินไปนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ว่า แสงแดดมันจัดนะครับ คอนโทรลชาร์จเจอร์ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ตัว บัคคอนเวอร์เตอร์ นะครับ ในการช่วยลดแรงดัน ก่อนจะเข้าชาร์จเจอร์นะครับ ก็เป็นการ save คอนโทรลชาร์จเจอร์ อีกทีนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันดูนะครับ ก็คือ จากแผงเนี่ยเข้าตรง Input ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Output ตัวนี้ก็ต่อไปใช้งานนะครับ ในที่นี้เราก็จะต่อเข้ากับ คอนโทรลชาร์จเจอร์ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวสีน้ำเงินตัวเล็กๆนะฮะ นี่ ก็ใช้หมุนปรับแรงดันนะครับ เอาที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะลองใช้กับตัวไอตัว mppt ตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันช่วย boost กระแสนะครับ ก็เดี๋ยวจะปรับแรงดันลงมาที่ประมาณสัก สามสิบหก โวลต์นะครับ เราลองมาปรับกันดูนะครับ ก่อนอื่นก็ on breaker ก่อนนะฮะ นี่ ดูแรงดันนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด โวลต์เลยนะครับแล้วก็ หลังจากที่เราต่อเข้ามานะครับไฟสัญญาณก็จะติดขึ้น ตัวนี้ default เขาอยู่ที่ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับดู อ่า ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมปรับไว้ที่ สามสิบหก โวลต์ตอนนี้ก็ได้ต่อสายไฟเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับต่อยาวมาเลยนะครับ ก็จะเอามาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้อีกทีนะครับมาเข้าตัว terminal ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คัทเอาท์สามทางนะครับเอาไว้สับเวลาเราจะชาร์จไฟจากไฟบ้านได้ด้วยนะครับ ก็ต่อลงมา ผ่านเบรกเกอร์อีกทีนึงนะครับ มาเข้า คอนโทรลชาร์จเจอร์ตัวนี้แล้วก็จะเอามาชาร์จแบตลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้นะครับก้อนนี้ เดี๋ยวเราลอง on ดูนะครับ มาตอนนี้แรงดันมาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับแรงดันที่ออก นะครับ วัดดูอีกที อยู่ที่ สามสิบหก โวลต์กว่าๆนะครับ โอเค เราก็จะ on เบรกเกอร์เลยนะครับ ตัวกลางนะฮะ จากแผงอะมอร์ฟัส ปึ๊บ เข้า คอนโทรลชาร์จเจอร์ตัวนี้นะครับอ่า ตอนนี้ mppt ก็จะ boost กระแสมาแล้วนะครับ ตอนนี้กระแสที่ boost ชาร์จลงแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับอยู่ที่ เก้า แอมป์นะครับ เก้า แอมป์ นี่นะครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว ได้ เก้า แอมป์นะครับ ในสภาวะที่แสงไม่มีเลยนะครับ มืดครึ้มทั้งวันเลยครับวันนี้ในเวลาประมาณ สิบโมงกว่าๆครับได้ เก้า แอมป์ก็ถือว่า โอเคนะครับ ผลน่าพอใจ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เอาไปใช้งานนะครับ ก็การใช้งานแผงอะมอร์ฟัสเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการประหยัดต้นทุนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเพื่อนๆเลยนะครับว่า ใช้แผงใหม่มันน่าจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้างบประมาณมีจำกัดนะครับการเลือกใช้งานแผงอะมอร์ฟัสก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับข้อดีคือมันถูกนะครับข้อเสียก็คือมันมือสองนะครับประสิทธิภาพก็อาจจะด้อยลงไปนะฮะ แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันมีก็คือว่าเวลาแสงน้อยเนี่ยมันจ่ายไฟได้อยู่นะครับอืมมันโอเคเลยอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการนำไปใช้งานนะครับ สำหรับอีกวิธีหนึ่งวิธีที่สามนะครับในการนำไปใช้งาน ผมจะเอามาใช้งานกับชุดนี้นะครับ ก็คือชุด High Volt นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สั่งอุปกรณ์ไปอยู่นะครับ ยังไม่มานะครับ ก็คงจะเป็น อี พี หน้าแล้วล่ะครับ ที่จะทดลองให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ จะเรียกว่า High Volt ก็ไม่เชิงนะครับ ก็ก็ High Volt นั่นแหละครับ แต่ว่าอาจจะเป็น mini High Volt นะครับ เพราะเนื่องจากว่าแผงของเราเนี่ยมันมีแค่แปดแผงนะครับ แล้วก็เป็นแผงอะมอร์ฟัสมือสองด้วย วัตต์น้อยนะครับ แต่ก็จะอนุกรมกันมาทั้งแปดแผงเลยนะครับ ก็อยู่ที่แรงดันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยโวลต์นะครับ สี่ร้อยโวลต์ ก็คร่าวๆเลยนะครับ ก็คือ ก็จะมีการผสมไฟจากไฟบ้านด้วยนะครับ น่า จะเป็นยังไงก็รอติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดก็ยังระบาดกันอยู่นะครับ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องnadewด้วยนะครับ ร่วมทดลองด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เราใช้งานพลังงานสะอาดได้อย่างมีคุณภาพและมีคุณค่านะครับ โอเค ขอให้ทุกท่านสนุกกับการอยู่บ้านครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม